สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับฟลุ๊คสตอรี่ครับผม วันนี้เนี่ยพามาชมคุณแม่ เพาะผักนะเป็นผักอะไรเดี๋ยวเราจะไปถามคุณแม่กันนะฮะ ได้ผักอะไรเพาะวันนี้
ผักสลัด
ผักสลัด ทำไมอยู่ในชิชชู่อย่างนี้ล่ะ
เพาะไงเพาะให้มันขึ้นก่อนเนี่ยเอามาลง มันจะได้ขึ้นง่ายมันเพาะง่าย
แล้ววิธีการเพาะในชิชชู่เนี่ยแม่ทำยังไงทำไมถึงเพาะในชิชชู่บอกเหตุผลหน่อย
มันขึ้นมันจะได้ขึ้นง่ายไง
ขึ้นง่ายใส่ชิชชู่ ยังไง
ใส่น้ำ ให้มันเปียกๆหน่อย
เอาชิชชู่เปียกน้ำใช่ไหม
ๆนั่นแหละ
แล้วก็เอาเม็ดของเขามาห่อชิชชู่
มาห่อชู่แล้วก็ หาอะไรมาปิดไว้สักคืนหนึ่ง
อ๋อแล้วก็ครอบไว้
รองไว้
กี่วันเนี่ย
คืนเดียว
หนึ่งคืนนะ หนึ่งคืนนะครับทำให้เมล็ดพันธุ์ของงอกเป็นต้นอ่อนอย่างนี้เลยนะ
มันจะงอกเลย
ไม่ต้องแช่น้ำอุ่นอะไรใช่ไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยใช่ไหมแค่คืนเดียว จากนั้นก็นำมาลงถาดเพาะอย่างนี้ได้เลย นะ เนี่ย ต้นอ่อนๆของเขานะมันทำให้อัตราเปอร์เซ็นต์การงอกของเขาดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นง่ายง่ายขึ้น
นี่ฮะ แล้วเราก็ต้องมาเขี่ยทีละต้นทีละต้นอย่างนี้ใช่ไหม ใช้ไม้แหลมๆนะไม้
ปกติมันมีที่คีบอันนี้ไม่ได้เอาที่คีบมา ต้องคีบแล้วคีบใส่คีบใส่ ไม่ก็เลยต้องดึงนะ
ทีละต้นทีละต้นนะ
มุดหัวมุดหาง
<laughs> แล้วก็ค่อยๆกดรากเขาลงไป เนี่ย ค่อยคีบมาทีละต้นทีละหนึ่งต้นอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่ไปแล้วก็กดรากของเขานะเข้าไปอย่างนี้นะ มันจะทำให้ ผักของเราโตง่ายขึ้นเนาะ ดีกว่า
เราก็
เพาะเมล็ดโดยตรงใช่ไหม
นั่นแหละ เพราะเลยตรง
เพราะบางทีการเพาะเมล็ดโดยตรงบางทีเราหว่านไปนี่มันเสี่ยงต่อพวกมดแมลงมันกินเนาะ
มัน กินหมดแล้วมันไม่ค่อยขึ้นด้วย ทำอย่างนี้นะมันจะขึ้นดี
แบบนี้เปอร์เซ็นต์งอกง่ายกว่าเร็วกว่า
งอกง่ายกว่า
นะถึงแม้พิธีการขั้นตอนอะไรมันอาจจะยุ่งยากโดยการเนี่ยหยิบมาทีละต้นทีละต้นอย่างเงี้ย แต่มันก็ยังดีกว่าที่เราไปหว่านเมล็ดหรือปลูกด้วยเมล็ดเลยเนาะ อันนี้ดินผสมอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ดินผสม ปุ๋ยหน่อยๆ อะไร
เดี๋ยวค่อยไปทำให้ดูแล้วกัน
เนี่ยไปทำให้ดู
โอเค ให้ดูวิธีการขั้นตอนการ เพาะก่อนนะ มันไม่ใช่การเพาะแล้วเสียนี่เขาเรียกว่าการปลูกแล้วนะ
เพาะเนี่ยเพ
ในปลูกในถาดเพาะเพราะเราเพาะกับ
าะเสร็จเดี๋ยว
กระดาษทิชชู่มาแล้วไง
นะเดี๋ยวมันเพาะอีกทีหนึ่งไงเดี๋ยวเพาะอันนี้เสร็จให้มันโตขึ้นเราก็เอาไปลงดิน
อ๋อแล้วก็แยกอีกทีหนึ่ง
แยกอีกไปลงดิน
ก็เหมือนกับว่าตอนนี้เราอนุบาลเขาไว้ก่อนนะในถาดเพาะ
นั่นแหละ
ไอ้สูตรนี้ใช้ผักชนิดไหนได้บ้าง
หลาย
หลายอย่าง
สลัดพวก อะไรนะ
ส่วนมากแล้วก็จะใช้เป็นจำพวกของสลัดใช่ไหม เพราะว่าอัตราเปอร์เซ็นต์การงอกของสลัดนี่มันจะค่อนข้างยากกว่าผักทั่วไปเนาะ
มันงอกแล้ว
เหมือนถั่วงอกเลยเนาะ เนี่ยนำทิชชู่แช่น้ำนะแล้วก็ห่อเมล็ดเขาไว้
นี่ใส่หลายๆต้นก่อน
ประมาณ1คืนครับงอกประมาณนี้เลย นะคล้ายๆถั่วงอกแล้วก็นำมาลงกับถาดเพาะแบบนี้นะฮะ
ใส่เยอะๆ
ก็ข้อดีก็คืออัตราเปอร์เซ็นต์การงอกเขาจะดีกว่าโตไวเนาะ
เดี๋ยวค่อยเอาดินมา
เมล็ดไม่เน่านะ เดี๋ยวเราไปชม วิธีการ ปรุงดินของแม่กันนะครับผมนี่ก็เอามาเพาะบางส่วนก่อนแต่ก็ไม่หมดหรอกเนาะเดี๋ยวก็เอาถาดมาเพาะอีกนะ
ยังมีอีกเยอะ
ครับขั้นตอนต่อไปครับเป็นขั้นตอนของการปรุงดินนะครับผมมามีอะไรบ้าง
มีปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกเนี่ยทีละนี้เอง
ปุ๋ยคอกนะปุ๋ยคอก
ไม่ได้ใส่เยอะหรอกถ้าใส่เยอะ
มีอะไรอีก
นี่ไอดินอะไร
ใบไม้
ใบไม้
เป็นปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหมเป็นเศษใบไม้ที่มันย่อยสลาย นะ พอดีที่บ้านนะก็ข้างหลังจะเป็นป่าหลังบ้านนะก็ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะผมก็พยายามกวาดนะ รวบรวมใบไม้แล้วก็ กองเขาไว้นะให้เขาย่อยสลายนะครับ เขาก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีเลยนะนี่สวยๆเลยครับนี่คือเศษใบไม้ทั้งล้วนๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เศษใบไม้ล้วนๆเลยนะ เนี่ยเมื่อเรา กวาดเขากองไว้แล้วก็ให้สายลมแสงแดดนะทำหน้าที่ย่อยสลายพวก อินทรีย์วัตถุนะเขาก็จะกลายเป็น เนี่ย เป็นเหมือนดินเลยร่วนเลยนะ มันก็มีทั้งผสมดินผสมใบไม้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นใบไม้นะเศษใบไม้เศษ ไม้นะ มีปุ๋ยคอกมีปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็อะไรอีก
นี่ดิน
นะดินนี่ดินนี่ก็จะเป็นดินนะดินนี้ก็เป็นดินนานะเอามาจากแถวนี้เลยฮะไปขุดๆมานะ ใส่ลงไปเลยใช่ไหม
มันต้องเยอะ มันแฉะ
ใส่นิดเดียวนะ มาทางหญ้านะ <laughs> แค่นี้แหละ แล้วก็แกลบดิบนะหรือใครจะใส่แกลบดำก็ได้เนาะ แต่เราไม่มีเราก็จะใส่แกลบดิบอย่างนี้ไปนะ ก็อัตราก็เท่าๆกันเนาะ กะเอา
กะเอา เอาดินนี่แหละเยอะดินนั้นมัน เอาเศษใบไม้เนี่ยเยอะกว่า
จะใช้พวกนี้
เพราะว่า ดินมันแฉะไป
ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ แต่ก็การที่เราใส่ดินมันก็ผสมให้ เหมือนว่าปุ๋ยเราดินเราก็มันมีดินยึดบ้างอะเนาะ
โอเค
จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะ เนี่ย ย้ำครับมีดินนะมีปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็มีปุ๋ยคอกรวมถึงแกลบดิบนะครับผม นะหรือใครจะมีแกลบดำ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับแต่ผมไม่มีผมก็เลยใช้เป็นแกลบดิบอย่างนี้นะแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะ หลายๆคนหลายๆช่องนะครับอาจจะมีสูตรนะการปลูกพืช สูตรดินนะที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ วิธีตรงนี้มันไม่ตายตัวอยู่แล้วอ่ะมันขึ้นอยู่กับใครจะมีเคล็ดลับมีสูตรมีอะไรยังไงมันก็ แล้วแต่คนนะครับ เหมือนทำกับข้าวนะครับปรุงยังไงให้อร่อยอ่ะ ก็แต่ละคนก็มีวิธีการปรุงไม่เหมือนกันนะ การปลูกต้นไม้การเตรียมดินอย่างนี้ก็เหมือนกันนะ ใครที่ชอบยังไงก็ปรุงแบบนั้นนะ
มา
ไม่มีสูตรตายตัวนะ ถามว่าอร่อยไม่อร่อย ดูยังไงอะ ดูจากพืชนะ
เหมือนจะไม่อร่อยเลยเนี่ย
ต้องชิมดูอะ จากนั้นก็เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็นำมานี่ครับใส่ถาดเพาะของเราเลยนะ ถาดเพาะก็สามารถหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะร้านเกษตร ภัณฑ์ร้านอะไรต่างๆเนี่ย ต้องใส่แน่นขนาดไหนเนี่ย
ไม่ได้แน่นหรอก
ถาดนี้จะเพาะอะไร
ข้าวโพด
เพาะข้าวโพด เดี๋ยวเราไปดูแม่เพาะข้าวโพดอีกรอบหนึ่งอ่ะ วันนี้กับอยู่กับคลิปที่ แนะนำในเรื่องของการปลูกพืชนะเพาะผักนะ และก็การเตรียมดินนะครับ เป็นสูตรของคุณแม่เองนะ ถามว่าเอ๊ะมันจะได้ผลจริงเหรอ ก็ดูต้นพริกครับไปดูคลิปต้นพริกนะแม่ผมปลูกผักไม่ค่อยเก่งฮะ แต่ก็ได้ผลผลิต พอสมควรอ่ะ อยากรู้ไปดูครับ คลิปปลูกพริกนะฝีมือแม่ล้วนๆนะ ใครอยากรู้เคล็ดลับในเรื่องของการปลูกผักปลูกดอกไม้อย่างเงี้ยใช้ดินใช้ปุ๋ยอะไรเนี่ย มาดูแม่ผมอ่ะ ผมไม่ได้ว่าแม่ผมเก่งเก่งเก่งที่สุดหรอกแต่ว่าแกก็ทำได้ของแกอ่ะ นะ ถามว่าแกไปเรียนได้สูตรมาจากไหนอะไรไงไปอบรมไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่ครับ ก็อาศัยดูตาม YouTube อย่างนี้แหละครับจำเขามานะ แล้วก็ดัดแปลงเอาสูตรนั้นมาผสมสูตรนี้เอาสูตรนี้ไปใส่สูตรนั้นนะ ต้นไม้มันก็เลยแบบว่าสูตรเยอะเกินจนโอเคกูออกผลให้ก็ได้ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูแม่เพาะข้าวโพดกันฮะไปเราก็จะมาเพาะเมล็ดข้าวโพดกันนะ ดินเนี่ยเราก็อัดแน่นไหม
ก็ไม่แน่นเท่าไหร่หรอก
อ๋อ เอา
พอดีพอดีรวมๆ
นี่ครับ เราเกลี่ยให้เท่าๆกันเนาะ จากนั้นเมล็ดข้าวโพดนะที่เราซื้อมานะครับ ทูสวีทนะ ข้าวโพดหวานเหลืองฝักใหญ่ ทนโรคนะเราก็ไม่ได้เขาไม่ได้ให้ค่าโฆษณาเราเราก็อย่าไปโฆษณาให้เขา นะหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะให้ไปเห็นแป๊บๆแล้วกันเนี่ย ราคา10 บาท20 บาทนั่นแหละนะ โอเคครับหาซื้อได้ครับ ไป
ปกติต้องแช่น้ำก่อนไม่แช่
ปกติต้องแช่น้ำอุ่นใช่ไหม
ไม่ต้องอุ่นหรอก
แต่บางคนเขาแช่น้ำอุ่นอ่ะ
แช่ธรรมดานี่
อ๋อ
แช่ให้มันงอกก่อนอันนี้เรา เพาะไปเลย
อันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุด นะ1หลุม ต่อ1เมล็ดนะครับ หยอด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 ลงไปนะ
ไม้อยู่ไหน
หยอดไปง่ายๆฮะ ที่จริงมันต้องไปแช่น้ำก่อนอยู่แล้วเนาะเพื่อให้เมล็ดให้รากเขางอก
มันงอกก่อน
จากนั้นเขาเอามาปลูกมันจะได้
แต่นี่
อัตราการเติบโตมันจะดีอะ อัตราระยะการงอกมันจะดีกว่าการที่เรามาทำแบบนี้นะ หรือไม่เราก็นำผ้าขาวบางหรือผ้าขนหนูอะไรก็ได้เนี่ย ไป นำมาห่อเมล็ดแล้วก็นำเมล็ดไปแช่น้ำ นะ เห็นตะเปียทำอย่างนั้นอ่ะ
ก็ทำอย่างนั้นแหละปกติก็ทำอย่างนั้นแหละ
<laughs> นะ บางคนเขาก็ไปแช่น้ำอุ่น นะ แต่นี่แบบสูตรที่ง่ายที่สุดครับ ปลูกยังไงก็งอกเหมือนกันนะ แต่มันอาจจะใช้เวลาที่มันแตกต่างกันไปนะ
ไถแล้วหวานกบ
ครับ
หวานแล้วไถกบ
ปุ๋ยพืชสด
<laughs> ได้เลยเปล่าก็เปล่ากึ่งยอดเนาะกึ่งยอดอย่างยอดเสาจะให้ ดับอันบอดยอด
อันนั้นคือเธอกับไรคือเธอกับโรงอุตสาหกรรมข้าวโพดเหรอ นี่ครับ ก็หยอดหยอดไปให้ครบทุกหลุมประมาณนี้ครับง่ายๆครับสำหรับวิธีการเพาะเมล็ดแบบนี้นะ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับการเพาะเมล็ดผักแล้วก็การเตรียมดินที่จะปลูก ผักนะครับผมก็เป็นขั้นตอนเบื้องต้นเนาะก่อนที่ เมล็ดพันธุ์ของเราจะโตและพร้อมนำไปปลูกมันก็ต้องผ่านการอนุบาลแบบนี้ก่อนนะ ใครๆก็ทำได้ครับลองไปปรับใช้กันดูนะฮะสำหรับใครที่ไม่เคยปลูกผักไม่เคยอันนี้เลยก็เนี่ยครับใช้วิธีแม่นี่ง่ายสุดนะอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟลุ๊คสตอรี่นะครับ
10วันผ่านไป
แล้ว10 วันผ่านไปครับเจอกันที่ตลาดนะ <laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม